สิบ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้เราจะตามมาดู ธนาคารน้ำใต้ดิน ซึ่งสร้างขึ้นที่บ้านม่วงใหม่ ตำบลนาปัง อำเภอภูเพียงนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นท้ายตลาดนะครับ ตลาดม่วงใหม่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นศาลเจ้า ศาลเจ้าพ่อ ผู้ใช้น้ำนะครับ แล้วก็มีต้นไม้นะครับ หลากหลายนะครับ แล้วก็ท้ายตลาดตรงนี้ ก็ทำเป็นบ่อ ธนาคารน้ำใต้ดิน คือขดขุดประมาณสักสองเมตรนะครับ ลึกประมาณสักสองเมตรนะครับ แล้วก็ใช้ ซาก อิฐ ซากปูน นะครับ แล้วก็ซากใบไม้นะครับ ถมตรงนี้นะครับ แล้วก็ ในบริเวณนี้ปกติถ้าฝนตกนะครับ จะต้องใช้ระยะเวลาประมาณสัก วันสองวันถึงน้ำจะแห้งนะครับ แต่ตรงท้ายตลาดตรงนี้นะครับนะครับ ให้มาดูนะครับ มันจะไหล ไหลบ่ามาตามทางนี้นะครับ ไหลบ่ามาตามทางนี้ แล้วก็ลงบ่อธนาคารน้ำใต้ดินตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อพื้นที่โดยรอบนะครับ ทำให้มีความชุ่มชื้นนะครับ แถวนี้ก็จะมี ต้นไม้ ใบหญ้าขึ้นเขียวขจีนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้บ่อตรงนี้สร้างมาประมาณสัก สองปีได้ละนะครับ เป็นผลเป็น ได้ผลเป็นที่น่าพอใจ ก็คือขุดแล้ว สามารถ น้ำ สามารถไหลลงตรงจุดนี้ พักตรงจุดนี้แล้วก็ซึมลงไปใน พื้นดิน โดยรอบนะครับ นี่คือ เอ่อประโยชน์ของธนาคารน้ำใต้ดิน ที่จะทำให้ น้ำลงไปเก็บกัก ในพื้นดินได้นะครับ ถ้าพื้นที่สวนของ ท่านผู้ชม นะครับ ก็ทำลักษณะนี้